ธรรมชาติแวดล้อมของเราไม่ว่าจะเป็นแผ่นดิน ป่าไม้ แม่น้ำ ทะเล และอากาศ มิได้เป็นเพียงสิ่งสวยๆงามๆเท่านั้น หากแต่เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตของเรา และการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมของเราไว้ให้ดีนี้ ก็เท่ากับเป็นการปกปักรักษาอนาคตไว้ให้ลูกหลานของเราด้วย พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระราชทานในการเสด็จออกมหาสมาคม ในงานพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงกับวันขึ้น สิบสี่ ข้ามเดือน สี่ ปีชวด ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณหาวารีทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง ผนึกกำลัง อนุรักษ์ป่าทับลาน ท่านผู้ฟังคะ วิถีชีวิตของคนไทย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีความผูกพันแน่นแฟ้นกับธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ป่า พันธุ์พืช รวมไปถึงพื้นที่ป่าอนุรักษ์ ร่างพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติฉบับใหม่ให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์ และการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน โดยแนวคิดที่ประชาชนสามารถเข้าไปเก็บหาของป่า ได้โดยดำเนินการในรูปแบบของโครงการอนุรักษ์ และการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน ในอุทยานแห่งชาติ โดยต้องไม่ส่งผลกระทบต่อสัตว์ป่า รวมถึงทรัพยากรธรรมชาติ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อุทยานแห่งชาติทับลาน อุทยานแห่งชาติปางสีดา อุทยานแห่งชาติตาพระยา และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่ ได้รับการประกาศให้เป็นแหล่งมรดกโลกทางธรรมชาติโดยยูเนสโก ภายใต้ชื่อ กลุ่มป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ ถือเป็นพื้นที่อุทยานขนาดใหญ่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ทั้งพื้นที่ป่าอนุรักษ์สัตว์ป่า และเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจของประชาชน โดยเฉพาะอุทยานแห่งชาติทับลาน ซึ่งเป็นอุทยานแห่งชาติในภาคอีสานและภาคตะวันออก สภาพป่ามีความอุดมสมบูรณ์ และมีป่าลาน ซึ่งหาดูได้ยาก มีต้นลานขึ้นตามธรรมชาติ เป็นแหล่งกำเนิดของแม่น้ำลำธาร และมีธรรมชาติที่สวยงาม เช่น หุบผา หน้าผา น้ำตก นับเป็นอุทยานแห่งชาติที่มีพื้นที่มากเป็นอันดับสองของประเทศไทย รองจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ อุทยานแห่งชาติทับลาน เป็นอุทยานแห่งชาติที่มีพื้นที่ส่วนหนึ่งอยู่ในเขตทิวเขาพนมดงรัก สภาพภูมิประเทศโดยทั่วไป ประกอบด้วยภูเขาใหญ่น้อยสลับซับซ้อนต่อเนื่องกันเป็นบริเวณกว้างขวาง โดยมีเขาที่สำคัญหลายลูก เช่น เขาละมั่ง เขาภูสามงาม เขาภูสูง เขาใหญ่ ซึ่งยอดเขาละมั่งเป็นยอดเขาที่สูงสุด เป็นทิวเขายาวต่อเนื่องกัน ทำให้มีหุบเขาตามธรรมชาติ เหว และน้ำตก เป็นแหล่งกำเนิดของต้นน้ำหลายสาย พืชพันธุ์ในอุทยานแห่งชาติทับลาน เป็นสังคมพืชที่จัดเป็นป่าลุ่มต่ำที่มีความสมบูรณ์มาก จัดเป็นสังคมพืชที่มีการซ้อนทับกัน ของลักษณะทางนิเวศของป่าภาคกลาง และป่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีสัตว์ป่าชุกชุม และมีความหลากหลายของชนิดพันธุ์ไม้ทั้งป่าเต็งรัง ป่าเบญจพรรณ ป่าดงดิบชื้น และป่าดงดิบแล้ง และมีป่าอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งถือเป็นประเภทป่าผลัดใบ ป่าชนิดนี้เรียกว่าป่าลาน สภาพจะเป็นป่าโปร่ง มีลานขึ้นอย่างหนาแน่น ทั่วพื้นที่ ป่าลานนี้มีเนื้อที่ สองร้อย ไร่ บริเวณที่ราบบนเขาละมั่ง ด้านตำบลบุพราม อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี ไม้ลานเป็นพืชในตระกูลปาล์ม บริเวณป่าลานและป่ารุ่น เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า ที่สามารถปรับตัวอยู่ในสภาพแวดล้อมต่างๆ ได้แก่ กระรอก หนู กระต่ายป่า พังพร เก้ง กวางป่า เหยี่ยวขาว นกคุ้มอกลาย กิ้งก่าหัวแดง ตุ๊กแกบ้าน กิ้งก่าหางยาว อึ่งอ่างบ้าน และคางคก เป็นต้น ต้นลานนั้นเมื่ออายุได้ประมาณ หกสิบ ปี จะมีต้นสูงใหญ่ ราว สิบ เมตร และจะออกดอกเพียงครั้งเดียวในชีวิต หลังจากนั้นต้นลานจะตายลง และให้เมล็ดที่ร่วงลงมาขึ้นเป็นต้นใหม่แทน ขณะนี้พบกลุ่มที่พยายามลักลอบเข้าตัดไม้พะยูงในเขตอุทยานแห่งชาติทับลาน ในพื้นที่อำเภอคอนบุรี และอำเภอเสิงสาง ซึ่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสอง จะร่วมกับจังหวัดนครราชสีมา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บูรณาการกำลัง ร่วมปฏิบัติงานป้องกันและปราบปราม การกระทำความผิดอย่างต่อเนื่องและเข้มข้น ควบคู่ไปกับการสร้างเครือข่ายแนวร่วมภาคประชาชน ให้เข้ามามีส่วนร่วม ดูแลพื้นที่ และเป็นหูเป็นตา ช่วยสอดส่องป้องกันการกระทำความผิด รวมไปถึงปลูกจิตสำนึกให้รู้สึกรักหวงแหนทรัพยากรป่าไม้ และทรัพยากรธรรมชาติในบ้านเกิดของตนเอง ท่านผู้ฟังคะ ป่าทับลานแห่งนี้เป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญ มีทั้งสัตว์ป่า พืชพันธุ์ต่างๆมากมาย เป็นพื้นที่ที่ช่วยรักษาสมดุลของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นการป้องกันภัยพิบัติ ทั้งอุทกภัย และการพังทลายของดิน ช่วยควบคุมสภาพภูมิอากาศ ที่สำคัญคือเป็นแหล่งผลิตโอโซน ดังนั้นเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนต้องช่วยกันดูแลและปกป้องให้ผืนป่าแห่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์ตลอดไปค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการและติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำวันนี้ที่จดจำ วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ เป็นวันที่ ห้าสิบหก ของปี หรือวันที่ ห้าสิบเจ็ด ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก สามร้อยเก้า วันในปีนั้น วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า พระราชพิธีบรมราชาภิเษก พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวในการนี้พระองค์ได้สถาปนาหม่อมเจ้ารำไพพรรณี พระวรชายา ขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี ซึ่งนับเป็นสมเด็จพระอัครมเหสีพระองค์แรกที่ได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมราชินี ในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า คอราซอน อาคิโนดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีหญิงคนแรกของฟิลิปปินส์ เมื่อฝูงชนเคลื่อนไหวกดดันให้เฟอร์ดินานด์ มาโกสลี้ภัยออกนอกประเทศหลังจากอยู่ในอำนาจนาน ยี่สิบ ปี พบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วยหากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย